ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่าน สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ช่องรายการคนกับป่านะครับ ก็อยู่ที่สวนวสันต์ดาวเทียมนะครับ สวนเจ้าของเองนะครับ มื้อนี้มีกิจกรรมในสวนนะครับ ก็เลยอยากถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องอาจจะเคยเฮ็ดมาก่อน บางคนก็บ่เคยเฮ็ดมานะครับเนาะ แต่ส่วนมากก็ที่เป็นแฟนคลับก็สิเป็นที่เคยเฮ็ดมาก่อนนะครับ คือการปลูกไม้ป่าไว้แล้วก็หาแนวมาต่อยอดนะครับ ต่อยอดก็คือหาแนวมาปลูกใส่กับไม้ป่าให้ได้นะครับ เพื่อได้เป็นอาหารของเฮาในอนาคตนะครับ ผมก็เลยได้ปลูกต้นแก้วมังกรไว้นะครับ ลองเบิ่งนะครับ เมื่อต้นฝนนะครับ มันก็ติดดีนะครับ ผมตัวเฮ็ดค้างให้มันแล้ว เลยมาหาวิธีใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มันคือขุดออกจักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาขี้งัวมาใส่นะครับ งัว ลองเบิ่งนะครับเนาะ ผมเห็นเขาเฮ็ดหลายคนนะครับ หลายสวน ผมก็เลยมาลองเบิ่งนะครับ เพื่อได้กินนะครับ บ่ต้องเฮ็ดถึงว่าขายนะครับ ถึงแค่กินก็พอ เลยได้ขุดหลุมให้มันกว้างๆ หม่องนี้ก็คือเฮ็ดเป็นอาหารของไผ่นะครับ ตัวนี้เป็นถนนนะครับ บอกก่อน บอกพี่น้องว่าเป็นถนนเข้าสวนนะครับ อยู่หลังสวน ผู้ใดเคยมาสิเห็นนะครับ ว่าเป็นถนนอุโมงค์ต้นไม้ ระหว่างซ้ายมือนี่ก็คือต้นบักพร้าวกับต้นไม้ป่า ขวามือก็เป็นต้นผลไม้เล็กๆน้อยๆกับไม้ป่านะครับ แต่เป็นต้นสนนะครับ ไม้พะยูง ไม้ยางนา ไม้ประดู่นะครับ นี่เป็นถนนรถแล่นเข้าครับ แต่ว่าผมขุดบ่ให้ถึงฮอยล้อรถนะครับ ขุดเพื่อว่าสิใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวลงนะครับ ปุ๋ยหมักลงให้กับไผ่ ไผ่นี่ก็ได้มาจากมิตรสหายสายเขียวทางบัวเชดนะครับ ฝากมาสองเหง้านะครับ อยู่พู้นเหง้าหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆ ก็เลยต้องปลูกไว้ในป่าไม้มันครับ ในต้นไม้ ปลูกคู่ใส่กับบักขามนะครับ เพิ่นบ่ทันได้แทงหน่อครับ เพิ่งแทงหน่อน้อยๆ ตัวนี้หว่างฝนแล้วนะครับ ก็เลยสิลองเอาฝุ่นมาใส่มึงนะครับ ขี้งัวมาใส่ เพื่อมันสิได้กินหน่อบ่ เพื่อได้ใส่ลำบ่นะครับเนาะ ต้นนี้เป็นต้นบักมี่ครับ ต้นบักมี่ที่ใบเหลืองๆนี่ครับ ก็คือมันขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำ เพราะมันแย่งอาหารกันระหว่างต้นสนกับต้นประดู่ ต้นนี้บักมี่ผมปลูกเม็ดนะครับ ปลูกลองมึง ปลูกเม็ดนะครับ ปลูกเสียบเม็ดไปเลย กับที่ห่างกับ 50 เซนนะครับ ก็ 3 ปีนะครับ 3 ปีก็บ่ได้หยังนะครับ ก็เกิดขึ้นมา แต่ว่ากำลังสิตายก็เลยสงสารเหลือต้นมันนะครับ เลยเอาน้ำมาใส่เฮ็ดหลุม แล้วก็สิเอาฝุ่นเอาขี้งัวมาใส่คือกันนะครับ หลุมว่างๆ นี่ ต้นนี้ก็สิปลูกแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกร ต้องขุดลึกอีกกว่านี้จะน้อยนะครับ เป็นอยู่กับต้นสัก นี่ครับ ต้นนี้เป็นบักม่วงเบา ม่วงเบาใต้นะครับ ม่วงเบาใต้ ปลูกไว้ ปลูกเม็ดนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วคือกัน ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ มีมดแดงมาอยู่ครับ เต็มเลยนี่ หลายฮัง ก็เลยว่า ขุดหลุม เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหยังมาใส่ไว้ แล้วก็ให้น้ำนะครับ เพื่อมันเป็นหน่วยนะครับ เพื่อมันเป็นหน่วยให้กินแหน่ แต่ปีกายเป็นอยู่หน่วยหนึ่งนะครับเนาะ ปีกายเป็นหน่วยหนึ่งอยู่ต้นอื่นนะครับ บ่แม่นต้นนี้ ต้นที่อยู่เดียวๆ มันสมบูรณ์นะครับ ต้นนี้มันอยู่ในต้นไม้ ผมก็จะปลูกคู่กับต้นมันปูนะครับ ต้นมันปูนี่เป็นไม้ที่กินยอดนะครับ เป็นยอด กินยอดกินหยังได้ มีฮังมดแดงมันอยู่เต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกับการเลี้ยงมดแดงเป็นตัวนะครับ ปีนี้ว่าสิจ่งไว้สิบ่ตัดถิ่มนะครับ ให้มันเกิดเป็นหน่วยนะครับ เป็นเม็ด เพราะว่าได้เพาะพันธุ์กล้าไม้ กล้ามันปูไว้ให้พี่น้องมิตรสหายสายเขียว ผู้ใดอยากได้นะครับ มาเอานะครับผม ฮังมดแดงก็บ่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันมีต้นไม้อันหนึ่งคือพะยูงนะครับ ฝั่งมันก็ขึ้นต้นพะยูงแน่ นี่ก็สิใส่ปุ๋ยใส่น้ำให้มันครับ ให้เขาเจ้า ให้เพิ่นได้กินแหน่ ก็สิเลี้ยงมดแดงก็คือ ต้องหาขวดน้ำมาไว้นะครับ แล้วก็หาอาหารก็คือหาแหย่เอาอันแมงคามนะครับ แมงคาม ที่เคยให้มันกินนะครับ แมงคามในต้นไม้ ต้นบักพร้าวนะครับเนาะ แล้วก็แมงหลายๆ อย่างนะครับ มาให้มันกิน นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นหลุมเตรียมปลูกแก้วมังกร ก็สิมีเสาวรสเพิ่มมาอีกนะครับ เรื่อยๆ นะครับ เสาวรสใส่ การต่อยอด ตัวนี้เป็นที่เห็นใต้ๆ นี่ก็คือต้นดอกกระเจี๊ยบ โอ้ ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว ก็มันตายลงครับ เพราะว่ามันหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำให้มันขึ้นนะครับ เดือน 5 นี่ ให้มันขึ้นเป็นดอกก่อนหมู่ได้นะครับ เพราะเคยเฮ็ดมาแล้วมันออกดอกนะครับเนาะ นี่ครับ ไผ่ก้อนหนึ่งที่ได้มาจากมิตรสหายสายเขียวทางบัวเชดนะครับ เพิ่นฝากมาให้ เป็นไผ่เลี้ยงหวานว่าซั่น ลำงามสวยนะครับ เห็นลำใช้งานได้ หน่อกินแซ่บคือกันนะครับ ต้องเฮ็ดไว้จังซี่ครับ เพราะว่ามันสถานที่มันแคบนะครับ เฮ็ดไว้จังซี่ เอาแค่ล้อรถนะครับ ล้อรถ อย่าให้ล้อรถเหยียบก็พอนะครับ มันมีเงินจะได้กะสิดันขึ้นมาอีกนะครับ ดันขุดหรือว่าดัน หรือว่าขุดเป็นคลองนะครับ ให้มันเป็นมาเลี้ยงปลาแล้วก็ขุดเอาดินขึ้นมาใส่นะครับ ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดนานะครับ ต่อไปจะเป็นผลไม้แน่นะครับ ตรงกลางอาจจะมีงบจักหมื่นสองหมื่นนะครับ เพื่อแต่ละปีนะครับ เพื่อขุดเป็นคลอง ปลูกบักพร้าว ปลูกบักม่วง บักหยังไว้กินเจ้าของนะครับ หลายๆ อย่าง นี่อีกหลุมหนึ่งนะครับ หลุมหนึ่งที่ขุดไว้เพื่อใส่แก้วมังกรกับต้นสน ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เผื่อไผอยากเฮ็ดนำหรือไผเคยเฮ็ดแล้วก็ติชมมานะครับ ติชมหรือคอมเมนต์มาแหน่นะครับเนาะ บักพร้าวก็ 3 ปีให้หลังครับ ก็บ่ทันใหญ่ ก็ด้วงเจาะหลายครับ ผมบ่ค่อยได้ดูแลเอา ด้วงเจาะขาดเคิ่งหมดนะครับ ขาดเคิ่งขาดกลาง ก็ลองมึงครับ เป็นพร้าวที่สั่งเข้ามาต้นละ 20 บาท 25 บาทนี่แหละครับ ก็ปลูกถี่นะครับ ปลูกเพื่อความอยากได้ซื่อๆ แต่ว่ามันสิเป็นหน่วยให้กินอีกหรือบ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กับหมากนี่สิเป็นหมากให้เก็บบ่นะครับ แต่มันถืกแดดนะครับ ถืกแดด แสงมันไถได้ น่าสิได้นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องบำรุงปุ๋ย เอามูลขี้งัวมาใส่ในโคนต้นไม้นะครับ อันนี้กินทั้งหมดซุต้น ทั้งต้นพะยูง ต้นประดู่ ทั้งต้นหมาก ต้นพร้าวนะครับ อันใดใหญ่ก็เอาครับ อันใดบ่ใหญ่ก็แล้วไป น้ำระบบน้ำก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อย หน้าแล้งก็หดแหน่บ่หดแหน่นะครับ แล้วแต่ความหมั่นความขยัน แล้วแต่เวลาว่างนำครับ ต้องไปคิดซีเรียสหยังหลายนะครับ เฮ็ดเพื่อกิน บ่ได้เฮ็ดเพื่อขายนะครับ ระบบน้ำ เปิดปั๊มน้ำครับ เพราะว่าแดดบ่ออกครับ ถ้าแดดออกก็ได้เปิดโซลาร์เซลล์ แล้วก็เปิดปั๊มน้ำไว้นะครับ แต่เดือนหนึ่งก็ประมาณ 400-500 นะครับ ต่อเดือน ระบบน้ำบ่ปานใดนะครับเนาะ ก็บ่ถึงขั้นก็ว่าแพงนะครับเนาะ เราไปแล้วน้ำหดในโทสวนนะครับ ครับ โซนนี้ก็เป็นโซนผลไม้โซนหนึ่งนะครับ ที่ต้องเฮ็ดแบบเดียวกัน คือขุดหลุมแล้วครับ ขุดหลุมแล้วก็เอากกล้วยมาใส่ครับ เดี๋ยวเอาขี้งัวมาใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็ใบไม้ที่เราหมักไว้นะครับ มาใส่เพื่อเป็นอาหารนะครับ หลุมนี้สิเป็นหลุมของไผ่เลี้ยงหวานนะครับ เพิ่งปลูกได้บ่จักเดือนนะครับ ก็แทงหน่อน้อยๆนะครับ เพราะอาหารบ่พอ ก็เลยต้องเพิ่มอาหารให้มันนะครับ ให้เขาได้ใหญ่ พอได้เก็บกินนะครับ บ่ได้เฮ็ดขายภายในสวนนะครับ เฮ็ดเป็นหลุมไปเรื่อยๆครับ หลุมละเล็กน้อยๆ หลุมลึกๆแน่นะครับ 20 เซน 30 เซน แล้วแต่นะครับ ปลูกผลไม้บักเงาะบักหยังไว้นะครับ ตอนนี้กำลังปลูกใหม่ กำลังเริ่มติดนะครับ หลุมทุกหลุมนะครับ อยู่นี่ประมาณ 16 หลุมนะครับ แบบเดียวกันนะครับ เป็นสูตรเดียวกัน เอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่อีก นี่คือหลุมอาหาร เอากกล้วยเลี้ยงบักซีดานะครับ บักซีดา คือพยายามดึงฮากเข้ามาทางในครับ บ่ให้ลงไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรถไถไถถืกนะครับ เอาให้ฮากขึ้นมาข้างบน คือกับไผ่เลยครับ ดึงให้ไผ่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ บ่ต้องไปข้างล่าง หลุมบักพร้าวนี่ผมสิบ่ใส่ต้นกล้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเชื้อราหรือเกิดแมงด้วงนะครับ เกาะเจาะเหง้าบักพร้าวนะครับ สิใส่แนวอื่นครับ เป็นใบไม้แห้งนะครับ ทุกหลุมนะครับใส่น้ำไว้ บรรจุน้ำในหลายน้ำนะครับ นี่ครับตู้พาวต้องเอา ปุ๋ยหมักที่หมักแล้วนะครับมาใส่นะครับจำปเกิด ด้วง ในการเจาะทำลายนะครับ มีหลุมไผ่เลี้ยงหวานอีกก้อนหนึ่งนะครับ ก็เอากล้วยใส่ครับเพื่อเลี้ยง ให้ไผ่หวานนี่ ไผ่เลี้ยงหวานนี่เป็นออกนอกมาข้างในนะครับบ่ต้องให้มันไปลงไว้ข้างหน้านะครับเนาะลงมาข้างในเขามาข้างในสวนนะครับ ที่สูงครับเป็นความคิดเป็นแนวทางนะครับ ที่เฮ็ด เพื่อวันข้างหน้านะครับเมื่อข้างหน้าเราจะได้ เก็บกินในส่วนที่เราเฮ็ดไว้นะครับเป็นหลุมอาหารที่ เฮ็ดขึ้นที่หลังจากการปลูกนะครับเพราะว่าตอนปลูกบ่มีเวลาได้ขุดนะครับขุดปลูกเลยก็ใหญ่นะครับผ่านไปปีหนึ่งก็ใหญ่แล้วต้นมะพร้าว ต้นบักซีดาไผ่บ่ถึงปีนะครับ ไผ่ประมาณ6 เดือนนะครับ6 เดือนที่ผ่านมา ก็เริ่มสิแทงหน่อใหม่แล้วครับตอนนี้ ครับเป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับขอบคุณมิตรสายเขียวทุกท่านที่ติดตาม หรือเขามารับชมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กับช่องผมน้ำเนยด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ